นะโมเมพุทธเตชะสารตนะตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิทเทวานารายปรเมสุราสิทธิพระมมาจอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสพระมชัยยประสิทธิภวันตุเตชยชยธรณิธรณิอุทธิอุทธินาทินาทิชยชยคคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนเมรุราชพลนรชีชยชยคัมภีรสมพีนาเคียนทนาคีปีศาจภูตกาลีชยชยทุนนิมิตโรคีชยชยสิงคีสุธาทานามุขชาชยชยวรุณโมคาสาตราชยชยจัมปาทินาคโกลคันโทชยชยคัจฉคนนตุรงสุการภูชงสีหาพยคทิปาชยชยวรุณโมคายาตาชิตชิตเสนาริปุณสุทินรดีชยชยสุขาสุขาชีวิชยชยธรณีตะเลสัทธาสุชัยยาชยชยธรณีสันตินสัทธาชยชยมังกราลัญญาภวะเคชยชยวรุณยาเคชยชยรักเสสุรภูชเตชาชยชยพระเมนทคณาชยชยราชาธิราสาชัยชยชยปัทวิงสาพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพระมาสุราโคชยชยนาโควิรุณหโก วิโรปาโคจันทิมารวิอินโทจเวนเตโยจักุเวโรวรุณโนปิจาคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตตรทโกอาทารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสาภชัยยรามโมภวันตุเตชยธรรมโมจะสังโฆจะทัสสปาโลจะชัยยกังอิเตนะชัยยเตเชนะชัยโสทิภวันตุเต อิเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธสสิริมาโตอายังมารัสจะปาปิมาโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาพระมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมาโตอายังมารัสจะปาปิมาโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมาโตอายังมารัสจะปาปิมาโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมาโตอายังมารัสจะปาปิมาโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมาโตอายังมารัสจะปาปิมาโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมาโตอายังมารัสจะปาปิมาโตปราชโย อุโพสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสพระมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยาโมเลสากยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปาราชิตปัลลังเกสีเสปทวิปุคเรอภิเสเกสาภพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกาตาวานาลพันตเทปทาคิเนเตอัทลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสหสะเพหิยาติพิสุนันตุโพนโตเยเทวาอสมิงทาเนอธิคตาทิคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาราคันตุสัพพสัตตานังราคันตุชินสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสาเพปุเรนตุมโนรธายุตกาเลปวัสสันตุวาสังวาสาวราหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิตติสุขังอรหันตุยถาระหัง